พบกับรายการ Cooking Room ค่ะ อุ้ยอีกแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ พบกับรายการ Cooking Room ค่ะ แค่เห็นน้ำพริกแต่งตัวแบบนี้แน่นอนว่าเป็นเชฟเหลี่ยมค่ะ
วันนี้มาทำเมนูอะไรคะคุณเชฟเหลี่ยม
ไก่ต้มขิงค่ะ
โอ้ทำไมถึงเป็นเมนูไก่ต้มขิงคะ
เพราะมันช่วยเพิ่มน้ำนมให้แม่ด้วยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วหนูกินเป็นเหรอขิงอะเผ็ดนะ
หนูกินเป็นสิคะ
เป็นไงชอบไหมรสชาติเป็นไงเล่าสิ
มันไม่มีรสชาติอะไรเลยค่ะ
น้ำเปล่าเหรอคะ
ไม่มีเลย
<laughs> มันเป็นรสชาติยังไงคะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นรสชาติกรอบๆ
ไม่กรอบสิไก่ต้มขิงกรอบได้ไง
ไม่ใช่
ซดน้ำเป็นไงคะ
ซดน้ำมันเผ็ดค่ะ รสชาติมันก็เผ็ดอยู่นะคะ แต่น้ำพริกชอบมากเลยอะค่ะ ขิงอะค่ะ
แล้ววันนี้ทำเป็นเหรอคะ
ทำเป็นค่ะ
เออ
แล้วเราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันเลยค่ะ แน่นอนเลยค่ะ ว่าไก่ต้มขิงก็ต้องมีไก่ค่ะ ขิงแก่ค่ะ สากค่ะ แต่ครกครกครกถือไม่ไหวค่ะ
เอามาทำอะไรคะ
เอามาตำขิงค่ะ
โอเค
ตุ๋มตุ๋มตุ๋มพร้อมแล้วเดี๋ยวลงมือเลยค่ะ เริ่มจากการหั่นขิงก่อนค่ะ ความจริงขิงแก่จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้พี่ไหมปอกเปลือกให้แล้วค่ะ หนูก็แค่จะหั่นโชว์นิดหน่อยพอค่ะ
อืมเพราะอะไรคะ
มีสำหรับเด็กมันอันตรายค่ะ แต่ที่ถ่ายทำก็คือมีผู้ใหญ่คอยดูแลค่ะ
เอาเลย
เสร็จแล้วนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วก็เอาใส่ครกค่ะ ตุ๋ม แล้วก็ตู้ อุ้ยอีกแล้ว
โอ้แข็งขันมาก หันมาสู้หน่อย ครกจะแตกไหมเนี่ย
ตำเสร็จแล้วนะคะ น้ำก็เดือดแล้วด้วยนะคะ
ตั้งน้ำรอเรียบร้อย
ใช
ป่รุงเลยเริ่มจากอะไรคะ
ซีอิ๊วขาวค่ะ
อ่าซีอิ๊วขาวซึ่งมีการเหยาะไปแล้วนิดนึงด้วยคราวนี้ใส่นิดเดียวพอ
ต่อด้วยน้ำมันหอยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
ใส่อะไรต่อคะ
ต่อไปใส่น้ำตาลสำหรับสีมือเชฟเหลี่ยมนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ ใส่อีกค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ
โอเค
เฮ้เฮ้เฮ้หัวหัวเฮ้เฮ้หัวเฮ้ต่อไปใส่ขิงค่ะ โอเคใส่ ให้เลยดีกว่าค่ะ ช้อนมันไม่ทันใจเหลี่ยม
จัดเลยเชฟ
ตูตูตูต่อไปจะใส่ไก่แล้วนะคะ
จัดเต็มไปเลยค่ะ
อือฮึ
โอเค
เอา เอาโยโย่โอ้ ใส่ลงไป อืม เดี๋ยวเราต้องชิมด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นไงมั่ง เดี๋ยวเราต้องเป่าไม่งั้นมันจะร้อนนะคะ
โอ้ ชิมจากทัพพีเลยเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้อย่าไปทำให้ใครกินนะคะ เป็นไง
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วเหรอ
ค่ะ
ไม่ขาดไม่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ค่ะ
เป๊ะเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเชฟเหลี่ยม
เดี๋ยวเรารอไก่ต้มขิงให้นุ่มก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราซดน้ำกันก่อนนะคะ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ จานนี้ confirm ว่าอร่อยจากเชฟเหลี่ยมที่ชอบเชฟเหลี่ยม และอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งติ๊งๆให้เชฟเหลี่ยมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ